ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิการปกครองท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์แหม่ม ดรชาและก็ทีมงานนะครับ ที่มาให้เกียรติกับเทศบาลนครนครสวรรค์เป็นสถานที่จัดงาน อบรมหลักสูตรพมสสอง ซึ่งจริงๆหลักสูตรเนี้ยพอเปิดขึ้นมาเนี่ยอาจารย์แหม่มโฟกัสก่อนเลยว่าขอจัดที่นครสวรรค์ ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ในในส่วนของจังหวัดใกล้เคียงก็เดินทางมาง่าย และขณะเดียวกันที่ไกลๆก็จะได้มารู้จักเมืองนครสวรรค์ที่ไม่เคยมาเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเมืองผ่านนะครับ ตั้งใจมาก็ขอบคุณมาก ในวันนี้ผมว่าประสบความสำเร็จในสองวันเนี่ยมองเห็นได้จากแววตาของท่านนายก หลายๆท่านนะครับ มีมีประกาย ของการที่จะพัฒนาเมืองเกิดขึ้นในหัวใจละ นะครับ เราจะเรียนรู้กันไปอีก เอ่อสี่ห้าสี่ห้าครั้งนะ น่าน่าจะหลายครั้งรวมทั้งหกเดือนเนี่ยอยู่ในเดี๋ยวไปวางหลักสูตรวางกำหนดการเสร็จเนี่ยทุกคนก็จะได้เจอกันนะครับ แล้วรวมทั้งเจอผมด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ให้การต้อนรับขอบคุณครับ